มาติดตามข่าวกันต่อในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูการจัดกำลังพลจิตอาสากันที่จังหวัดอุดรธานีกันค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาร่วมกับผู้นำชุมชนและชาวบ้าน ร่วมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ กรอกกระสอบทรายสร้างฝายชะลอน้ำชั่วคราว ที่อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วย ร่วมกับส่วนราชการ อำเภอศรีธาตุ และจิตอาสาประชาชนในพื้นที่จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน จัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ กรอกกระสอบทรายสร้างฝายชะลอน้ำชั่วคราว ที่ห้วยหมกประแดก บ้านโคกผักชี หมู่แปด ตำบลจำปี อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ประโยชน์ค่ะและแก้ปัญหาภัยแล้งชะลอการไหลของน้ำในลำห้วย เพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ เป็นการน้อมนำปรัชญาของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อสืบสานและต่อยอดการพัฒนา ปรับปรุงแหล่งน้ำให้เป็นแหล่งน้ำกลางนะคะสำหรับการอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนในพื้นที่ได้อย่างเป็นรูปธรรม โดยโอกาสนี้ค่ะได้แจกจ่ายน้ำดื่มบรรจุขวด กองบัญชาการกองทัพไทย ให้กับประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้ด้วยค่ะ